และความรักฉันที่ผ่านมา ไม่เคยสดใสไม่ดีสักอย่าง
แกจะขายรถไปทำไมลำบากคนอื่นเขาเปล่าๆ
หนูว่ามันไม่จำเป็นค่ะ
ถ้าจะว่าไม่จำเป็นนะการที่แกต้องไปพึ่งพาคนอื่นเขาน่ะฉันว่าไม่จำเป็นมากกว่า ฉันสั่งสอนแกมาตลอดให้รู้จักพึ่งพาตัวเอง แล้วนี่มันอะไรฮะกับอีแค่ไปทำงานเนี่ยมันลำบากลำบนอะไรนักหนา
ก็นั่นน่ะสิคะแม่ หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กับอีแค่หนูไปทำงานพร้อมเขาอ่ะมันเสียหายมากนะเหรอคะ
ตอนนี้มันยังไม่เสียหายอะไรหรอกแต่ว่าอีกหน่อยนะมันไม่แน่นะ
แม่กำลังดูถูกหนูอยู่นะคะหมดสมัยแล้วนะคะที่ผู้หญิงจะเป็นเพื่อนกับผู้ชายไม่ได้ สมัยนี้ผู้หญิงก็เป็นเพื่อนกับผู้ชายโถมเถไปแล้วคุณสุภวัฒน์เองน่ะก็ไม่ใช่คนอื่น
อ๋อนี่ยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเขาไม่ใช่คนอื่นแกยอมรับออกมาแล้วใช่ไหม
แม่คะหนูว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้ดีกว่าหนูไม่อยากพูดซ้ำๆอีกละ
ก็นั่นน่ะสิ ฉันก็ว่าฉันพูดเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมาต้องหลายครั้งแล้วแล้วทำไมแกไม่พยายามเข้าใจบ้าง
แม่นั่นแหละที่ไม่พยายามเข้าใจ
ฉันน่ะเหรอไม่เข้าใจ ฉันนี่แหละเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแจ่มแจ้งเลยฉันยังมองไปถึงอนาคตของแกอีกด้วย แกเนี่ยไม่พ้นต้องไปเป็นเมียน้อยเขา สักวันหนึ่งเธอจะต้องนั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่า
แม่ หนูว่าเราเลิกพูดเรื่องนี้ดีกว่า
ถ้าแกไม่ใช่ลูกฉันสิฉันคงไม่แตะต้องแกหรอก แกจะให้ฉันดูแกน่ะเดินตกนรกไปต่อหน้าต่อตาเหรอนางบุตร ฮะ
<laughs> จริงๆเนี่ยผมก็บอกบุตรเขา ว่าเขานั้นไม่ต้องขายรถก็ได้
อืม ครับ
แต่บุตรเขาก็ไม่ยอม ไอ้ผมก็ไม่รู้จะห้ามเขายังไง ความจริงเขาก็กลัวผมจะลำบากนะ เขากลัวว่าผมจะต้องไปขับรถรับส่งเขาทุกวันนะ แต่ ผมมาลองคิดดูก็ไม่ได้ลำบากอะไรหรอกแจ้น ผมกับเขาเนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกันทำงานก็ที่เดียวกัน คนเราเนี่ยนะมีอะไรก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จริงไหมแจ้น
อืมอืม อืมครับ
และไอ้เรื่องที่เขากลัวว่าผมจะลำบากเพื่อเขาเนี่ย ผมว่าเทียบไม่ได้ด้วยซ้ำไป กับ เรื่องงานที่เขาช่วยผมมาตลอดนะ บุตรเขาสำคัญต่องานผมมากเลยนะแจ้น บุตรเนี่ยช่วยงานผมมานาน <laughs> ผมลองคิดดูเนี่ย ในวันต่อวันเนี่ย ผมว่าผมเจอบุตรเนี่ย <laughs> มากกว่าที่จะเจอภรรยาผมซะอีกนะ แจ้นว่าไหม
ครับ
<laughs> แล้วก็แปลกอย่างหนึ่ง บุตรนี่รู้ใจผมมาตลอดเลยรู้ใจผมทุกเรื่อง ใครๆเนี่ยอาจจะคิดได้ ผมรู้นะ คนจำนวนมากเลยอาจจะคิดว่าเราสองคนนี่สนิทสนมกันเกินไปหรือเปล่า จันเคยคิดอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ
อืมอืม
<laughs> ก็โอเคคนอาจจะคิดอย่างนั้นแต่ผมจะบอกให้ ผมกับบุตรเนี่ยเป็นแค่เพื่อนสนิทกัน จะผิดกันตรงที่ว่าบุตรเนี่ยเขาเป็นแค่ผู้หญิง ถ้าบุตรเป็นผู้ชาย <laughs> ผมว่าหลายๆคนคงไม่กล้าคิดมากแบบนี้จันว่าไหม
อืมครับ
<laughs> โทรศัพท์อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าแจ้น
นี่ครับ
แจ้นรับด้วยรับด้วยโอเค ฮัลโหลสวัสดีครับผมสุภวัฒน์พูดครับ อ๋อบุตรเหรอคะ มีอะไรคะ
คุณถึงบ้านหรือยังคะ
ยังค่ะยังขับรถอยู่เลยใกล้แล้วล่ะ <laughs> จันก็นั่งมาด้วยมีอะไรคะ ฟังเสียงดูไม่ค่อยดีเลย
ก็เรื่องเดิมนั่นแหละค่ะ ทำไมแม่ไม่เข้าใจบุตรเลย
<laughs> ก็ธรรมดานะ แม่รักคุณ แม่เขาพูดก็อาจจะเป็นเพราะว่าแม่ห่วงคุณไงคะ ผมว่าบุตรก็ต้องให้เวลาคุณแม่บ้าง นะ เวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง แม่ก็คงจะเข้าใจบุตรดีขึ้น นะใจเย็นๆค่ะ บุตร นี่คุณถึงบ้านอยู่ในห้องนอนใช่ไหม <laughs> ผมว่าคุณอาบน้ำดีกว่านะ ได้น้ำเย็นๆสบายๆเดี๋ยวบุตรก็รู้สึกดีขึ้น ผมเชื่ออย่างนั้นนะคะ
คุณก็เหมือนกันนะคะ Good night ค่ะ
ค่ะ Good night ค่ะคนดี ค่ะ จันเก็บโทรศัพท์หน่อย จัน
ครับ นายครับเอ้ย เออ คุณสุวัสดิ์ครับ เดี๋ยวผม ลงตรงนี้ดีกว่านะครับ
อ้าว ทำไมอ่ะ ก็จันต้องไปซ่อมไฟเซ็นเซอร์ที่บ้านผมนี่ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงแล้วนี่
อ๋อพอดี ผมไม่ได้เอาเครื่องมือเกี่ยวกับไฟฟ้ามานะครับ ไว้วันหลังผมเอาเครื่องมือไปด้วยนะครับแล้วค่อยไปซ่อมวันหลังดีกว่านะครับ
อ้าวแล้วไม่รู้ตัวเหรอว่าลืม
อ๋อ ก็ไม่ได้เอามาจริงๆครับ
อ้าวอย่างนั้นก็ได้ อ้าวแล้วจันจะลงตรงไหนอ่ะ หรือว่าจะให้ไปส่ง
เอา ไม่ต้องหรอกครับตรงนี้เลยครับข้างหน้าเลยครับ ข้างหน้าเลยครับ
โอเคตรงถังขยะนั่นแล้วกันนะ
ครับผมครับ
อ่ะจัน นี่ เอาไว้วันไหนแจ้นว่างๆก็แวะไปที่บ้านแล้วกันถ้าจะไปซ่อมมันนะเดี๋ยวผมจะสั่งเด็กที่บ้านไว้ว่าถ้าแจ้นมาก็ให้ไปซ่อมไฟเซ็นเซอร์
ได้ครับ
นะ
ลาแล้วครับดีครับ
ดี โทรศัพท์ผมคุณเอาไปติดไปโอเคโอเค
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
แจ้น เดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวจะไปออฟฟิศเลยหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวจะได้ไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกครับเผื่อผมจะแวะเยี่ยมท่านอุดรหน่อยนะครับผมเดินไปตรงนี้ครับ
โอเคตามใจนะ
ครับ
โอเคแล้วเจอกันแจ้นแวะไปที่บ้านล่ะ
ครับผม ครับ Good night จ้ะที่รัก
จะไปจริงๆเหรอลูก
นี่มาไม่ต้องไปห้ามอีกหรอกโอ้ยอยากให้อีออกไปใช้ชีวิตของตัวเองจะได้รู้ซะมากว่าการหาเงินหาทองคนเดียวนี่มันลำบากยากเย็นขนาดไหน
ใช่ ใช่มาไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ให้อีใช้ชีวิตดูบ้างว่าการหาเงินเนี่ยมันลำบากขนาดไหน
ป้า แต่ลูกเป็นผู้หญิงจะอยู่ยังไงคนเดียวล่ะ
นี่มาก็เขาตัดสินใจเองอะ ลูกเราเลี้ยงได้แต่ตัวนั้นนะหัวใจเลี้ยงเขาไม่ได้หรอก
ใช่ป้าเลี้ยงลูกได้แต่ตัว ยกเว้นอัวข้าวปั้นป้าเลี้ยงได้ทั้งตัวและหัวใจ
ข้าวฟ่างไปก่อนนะป๊าสวัสดีค่ะม้า สวัสดีค่ะป๊า
ไม่ต้องมาลาป้าเลย ไปเถอะ ป้ารู้ไปไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ต้องร้องไห้ขี้มูกโป่งกลับมา
ใช่ ขี้มูกผงร้องไห้โฮ ไฮโฮ ไฮโฮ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 
หยุดเลยนะเฮีย ฉันไม่มีวันเป็นอย่างนั้นหรอก มาไม่ต้องเป็นห่วงข้าวฟ่างนะ ข้าวฟ่างจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ผู้หญิงอย่างข้าวฟ่างอ่ะไม่แพ้ผู้ชาย
แล้วส่งข่าวให้ม้ารู้บ้างนะลูก
ค่ะ เออมา ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ
ป้านะใจร้ายนะลูกเป็นผู้หญิงให้ไปอยู่ได้ยังไงคนเดียวอ่ะ เก็บพุงไปเลย
เออนั่นสิเป็นผู้หญิงจะให้อยู่ได้ไงคนเดียว เฮ้ย เอาหมอนวิ่งไปส่งคนน้องด้วย
เขาฟ้าหรือบอล นี่
เจน
เอ้าข้าวฟ่าง เฮ้ย นี่ไปทำอะไรมานี่สภาพถึงกับกรุงแตกนะ
ฉันเป็นอิสระแล้ว
เป็นอิสระอะไรสภาพเธอนะเหมือนคนถูกริบอิสรภาพมากกว่า
เธอจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ ป้าจะให้ฉันออกจากงาน แต่ฉันไม่ยอมหรอกฉันเลยออกจากบ้าน ฉันต้องพิสูจน์ให้ป้าเห็นว่าฉันน่ะเลี้ยงดูตัวเองได้ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ตาม
อ้าว แล้วเธอออกจากบ้านมาอย่างเงี้ยเธอจะไปอยู่ที่ไหนอะฮะ
ก็อยู่กับเธอไง
เฮ้ย
ฉันไม่รู้จะไปไหนอ่ะให้ฉันอยู่ด้วยคนนะแจ้น
เออ
นะ
เดี๋ยวนะนี่แล้วมันจะดีเหรอเธอเป็นผู้หญิงนะส่วนฉันก็เป็นผู้ชายเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะนินทาได้
เธอกลัวอะไรล่ะเราบริสุทธิ์ใจนะแจ้นไม่เห็นต้องกลัวเลย
โอ้โห พักนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อะได้ยินคำนี้บ่อยมากเลย
ใครบ้างอะ
ก็ มีคุณสุภวัฒน์นะ มีครูบุตร แล้วก็เธอนี่ไง
ใครอะครูบุตร
ครูบุตรเหรอครูบุตรเนี่ยเขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษชั้นตอนม.3 อ่ะเธอจำไม่ได้เหรอ
จะจำได้ยังไงล่ะฉันออกจากโรงเรียนตั้งแต่ป.6
เออจริงว่ะ <laughs> เออเอางี้เราเข้าไปคุยข้างในต่อดีกว่านะ
ที่เธอเล่ามานะครูบุตรมีหน้าที่การงานก็ดีการศึกษาก็ดี เขาคิดเป็นน่ะ สมัยนี้นะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วผู้ชายกับผู้หญิงอะคบกัน ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นแบบนั้นหรอกเธอคิดมากไปหรือเปล่า
แต่สำหรับเรื่องครูบุตรเนี่ย ฉันว่าไม่เหมาะสมนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคุณสุวัฒน์เองเนี่ยเขาก็มีครอบครัวแล้ว แล้วภรรยาเขายังอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอีกอ่ะฉันนะไม่อยากจะรับรู้เรื่องเขาเลยอ่ะมันลำบากใจอ่ะ
เขาคงไม่คิดสั้นที่จะไปเป็นเมียน้อยเขาหรอก
ไม่เคยจะถึงเส้นชัยไม่เคยได้เจอหรือยัง